สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 30 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องผมตั้งชื่อตอนว่าสวยไม่จบไม่สิ้นละกันนะครับ วันนี้แขกรับเชิญจะเป็นคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ เจ้าตัวเนี่ยคือประมาณปี 66 นะครับ เคยเปิดร้านนวด แล้วก็มีพนักงานในร้านอยู่ไม่กี่คนหรอกครับ และหนึ่งในนั้นก็จะมีแบบ มี คนลาวด้วยนะครับ แล้วก็เปิดกิจการมาอยู่ดีๆ ปรากฏว่าโดนตำรวจบุกเข้ามานะครับ บุกจับเหมือนกับ ทำนองว่า เชิญทั้งหมดเนี่ยทั้งร้านเลยเนี่ยไปที่แบบตัวห้องสืบสวนอีกที่หนึ่งที่มันอยู่ติดกับทางโรงพักนะครับ แล้วก็เหมือนมีการแบบต่อรองกันไปต่อรองกันมาเอาจริงๆก็คือจะเอาส่วยนี่แหละครับ ก็คือตั้งแต่หลักหมื่น ลดลงมาเรื่อยๆเพราะทางเจ้าของร้านก็เหมือนก็ไม่กิจการมันก็ไม่ได้ดีขนาดที่จะสามารถมาจ่าย ส่วยเยอะขนาดนั้นได้นะครับ มันก็เลยจบลงที่ว่า เหมือนทางร้านเขาไม่มีเงินให้จริงๆนะครับ ก็เอามาส่งที่ร้าน แต่ว่า มีการแบบสั่งเครื่องดื่มอาหารมากินในร้านนะครับ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นก็คือตำรวจคนเนี้ยมีการแบบเรียกผู้หญิงลาวเนี่ย ที่เป็นลูกจ้างนะครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปแบบเหมือนบังคับให้มีความสัมพันธ์ด้วย ซึ่งทำให้น้องผู้หญิงเนี่ย อีก ทำงานได้ต่ออีกสัก 2-3 วันก็ไม่ไหวก็คือลาออกก็เหมือนกับ ในการบังคับครั้งเนี้ย มันไม่มีปลายปิด คือมันไม่ได้บอกว่าครั้งเดียวแล้วจบ คือบอกว่าเดี๋ยวจะมาอีก แล้ว เจ้าตัวก็มีโฟนอินเข้ามานะครับ ก็คือเหตุการณ์ก็คือเล่าตรงกันกับเจ้าของร้าน แล้วก็ มันก็เลยมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าแล้วคนอื่นล่ะโดนด้วยหรือเปล่าพอหลังจากนั้นคือเรื่องมันไม่จบแค่นั้นที่ว่า ตำรวจท่านนี้มีการมาตั้งด่านหน้าร้านพอตั้งด่านเสร็จก็เหมือนเดินเข้ามา เหมือนมาไถแหละนะครับประมาณนั้นแล้วก็ยังไม่จบที่ว่า ในหลังจากนั้นนะที่ไม่ได้จ่ายรายเดือนครับแต่ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยไปกินข้าวที่ไหนก็จะโทรมาหาเจ้าของร้านแบบ ช่วยจ่ายจัดการค่านั่นค่าข้าวนั่นนี่นี่นั่นให้นะแล้วก็ ปรากฏว่ามันมี เบ็ดเสร็จอ่ะมันมีหลังจากนั้นมันมีการใช้คำว่า จ่ายส่วยให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประมาณเดือนละ 16,000 ประมาณ10หน่วยงานนะครับที่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเจ้าของร้านแกก็ เหมือนยอมจ่ายเหมือนกับแต่อันเนี้ยมันจะแค่แบบบางอัน 1,000 2,000 อะไรว่ากันไปแต่เบ็ดเสร็จก็เป็นหลักหมื่นนะครับแล้วก็เจ้าของร้านแกก็ไม่ไหวก็เลยอ่ะถ้าเปิดร้านนวดแล้วแบบมัน เดือดร้อนขนาดนี้งั้นปิดร้านแล้วกันเปลี่ยนใหม่เป็นร้านอาหารซึ่งร้านอาหารก็โอเคมีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ไม่ได้มีวงดนตรีนะครับแค่แบบเปิดเพลง แต่มันก็ไม่จบแค่นั้นที่ว่า คราวนี้เปลี่ยนจากตำรวจเป็นนักข่าวท้องถิ่นนะครับมีการโทรหาซึ่งอันนี้มีคลิปเสียงเปิดในรายการนะครับว่า เนี่ย เอาตรงๆเลยก็คือเหมือนกับเนี่ยจะขอ ค่าเลี้ยงดูอะไรประมาณนี้ค่าไถ่ค่าส่วยประมาณนี้นะครับเดือนละเท่านี้เท่านี้แต่ไม่ได้เอาเองนะไปให้นักข่าวสายอาชญากรรมที่เป็นลูกน้องของตำรวจอีกทีนึงซึ่งทางเจ้าของร้านก็ปฏิเสธไปนะครับเพราะเหมือนกับว่าอ้าว เปิดร้านอาหารแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนักข่าวสายนี้ซึ่งมันก็ฟังแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากที่โดนปฏิเสธไปเพจข่าว เพจหนึ่งของพื้นที่นะครับก็คือเหมือนลงโจมตีร้านตลอดเวลานะว่า ร้านทำผิดกฎหมายร้านนั่นร้านนี้จนแบบ เป็นพักใหญ่ๆนะครับจนเจ้าตัวเขาก็เหมือนแบบท้อใจในการแบบดำเนินชีวิตเนาะเหมือนกับโดนโจมตีตลอดเวลาผมว่ามันก็คงจะมีผลกับภาพลักษณ์กับคนที่มาในร้านนั่นแหละจนเจ้าตัวตัดสินใจแบบเหมือนปิดร้านไปเลยกันถ้าเรื่องมันมากแล้วก็ปิดร้านไปเลยแต่มันไม่จบแค่นั้นนะครับ หลังจากปิดร้านปรากฏว่าตำรวจจำตำรวจคนแรกนะครับตำรวจพากำลังอีก12 11นายเป็นเสร็จรวมเป็น12นะครับบุกมาที่ร้านยามวิกาลซึ่งเจ้าของร้านกำลังอาบน้ำอยู่ แล้วก็เหมือนมันเป็นเหมือนห้อง2ห้องแถว2คูหาใช่ไหมอันนึงปิดลงกุญแจล็อกไปแล้วส่วนที่เป็นส่วนที่โซนที่คนอยู่นะครับมันเปิดประตูไว้แง้มนิดๆแล้วคือตำรวจก็บุกเข้ามามันก็จะมีภาพจาก ตัวกล้องวงจรปิดข้างหน้านะครับซึ่งทางเจ้าของร้านแกก็งงไงว่าแบบ ก็ปิดร้านไปแล้วแล้วจะมาค้นอะไรอีกก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับมีปากมีเสียงกันว่าแบบขัดขืน เจ้าหน้าที่ขัดขืนเจ้าพนักงานอะไรประมาณนี้จนแบบเหมือน ทางแม่บ้านที่เขา มาเป็นแม่บ้านนะครับก็แบบเหมือนมาห้ามว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องกันก็เลยบอกเอาอยากค้นก็ค้นก็คือเหมือนแบบมาปลอบทาง เจ้าของอะว่าแบบเฮ้ยอย่ามีเรื่องกันเลยอะไรเงี้ยก็จะค้นก็ค้นก็ สุดท้ายแล้วก็พูดแบบก็เปิดประตูแล้วก็เปิดไอ้ตัว ห้องแถวข้างๆนะครับให้เข้าไปค้นซึ่งมันก็ไม่มีอะไรไงเพราะว่าเขาปิดร้านไปแล้วแล้วเขาก็เลยงงว่าแบบเฮ้ยปิดร้านแล้วยังจะโดนอีกเหรอมันก็เลยเป็นแบบเหมือนจุดพีคที่แบบว่าไม่ไหวแล้วต้องแบบเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็เลยมีทนายที่มานั่งรายการเขาแบบก็รับข้อมูลแล้วก็เหมือนจะ ให้ความช่วยเหลือนะครับตอนนี้ก็เรื่องมันก็ไปถึงตัวหน่วยงานที่เกี่ยวกับการปราบปรามทุจริตแล้วก็ ซึ่งตอนนี้นะครับทางสน.ที่พื้นที่ตรงนั้นมีการเปลี่ยนผู้กำกับใหม่นะครับทางรองแต้มก็เลยแนะนำให้แบบ ไปทางเจ้าของร้านนะครับไปแจ้งกับทางผู้กำกับคนใหม่แล้วก็แบบเหมือนเริ่มต้นใหม่เลยแล้วกันในการดำเนินการกับคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตำรวจท่านนั้นตัวนักข่าวซึ่งในระหว่างรายการนะครับตัวเพจอะ พอเหมือนรู้ว่าจะมาออกโหนกระแสปุ๊บก็เลยมีการแบบลบภาพหมดแต่ทางเจ้าของร้านนะเขาเก็บภาพไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็มีการมาบอกว่านักข่าวคนนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเพจนี้แต่ในมุมมองของคนที่นั่งในรายการนะครับก็ ผมก็ชาวบ้านอย่างเราก็รู้สึกนะว่า มาออกตอนนี้ว่าไม่เกี่ยวเอาแล้วตอนที่เขาลงเนี่ยคุณไม่ได้ตรวจสอบหรอ ว่ามันไม่โอเคมันเป็นการแบบเหมือนตั้งใจโจมตีอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ยุคนี้นะครับสิ่งสำคัญไม่ว่าจะมีเรื่องมีราวอะไรก็แล้วแต่หลักฐานคือสำคัญจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่า อย่างน้อย ผมเชื่อในเรื่องของพลังโซเชียลเนาะว่าแบบถ้าเรามีหลักฐานนะแล้วเราถูกอะ มันต้องมีเวลาของมันที่แบบ ที่ถูกที่ควรของมันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าของร้านด้วยแล้วกันก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ